ประวัติหลวงปู่ศรีฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาค หลวงปู่ศรีฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ชาติภูมิ หลวงปู่ศรี ท่านเป็นชาวอำเภอรัตนะ จังหวัดสุรินทร์ ท่านเกิดเมื่อปีจอ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ตรงกับสมัยของรัชกาลที่สี่ ส่วนเกิดวัน เดือนใดท่านไม่เคยบอก เมื่ออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านถูกเกณฑ์เข้ารับราชการทหาร เมื่อปลดจากการเป็นทหารแล้ว ท่านก็มายึดอาชีพค้าวัวค้าควาย และเป็นพรานอยู่แถว ช่องแคตาคลี ซึ่งแต่เดิมนั้นมีสภาพเป็นป่าดงดิบ และยังไม่ได้ตั้งเป็นอำเภอตาคี เมื่อมีการใช้นามสกุลขึ้น ตระกูลของท่านก็ใช้นามสกุลดำริ ชีวิตตอนเป็นหนุ่มนั้น ท่านเป็นคนจริงไม่เคยเกรงกลัวใคร หลวงปู่ศรีท่านใช้ชีวิตความเป็นหนุ่มอยู่นานหลายปี จนกระทั่งบังเกิดความเบื่อหน่ายทางโลก จึงได้อุปสมบท โดยท่านบอกว่าท่านบวชที่บ้านเศร้า อำเภอบ้านเศร้า หรืออำเภอบ้านหมี่ในปัจจุบัน โดยมีพระครูธรรมขันธ์สุนทรเป็นพระอุปัชฌาย์ ส่วนคู่สวดท่านไม่ได้บอกว่ามีพระอาจารย์รูปใดบ้าง เมื่อบวชได้ระยะหนึ่ง ท่านได้เดินทางมาจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำเขาเสียบ เขตตำบลช่องแค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เพราะว่าก่อนบวชนั้นท่านเคยอยู่ในเขตนี้มาก่อน หลวงปู่ศรีท่านถือปฏิบัติในการออกธุดงค์ตลอดเวลาที่ท่านยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หลวงปู่ศรีท่านบอกว่าท่านธุดงค์ไปทั่วประเทศไทย จากเหนือถึงใต้ ตะวันออกถึงตะวันตก ท่านไปมาทั้งหมด ท่านเคยธุดงค์ไปฝั่งลาว จำพรรษาอยู่ในประเทศลาวอยู่หลายปี ธุดงค์เข้าประเทศพม่า เลยไปถึงประเทศอินเดีย ไปนมัสการสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา ท่านยังเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านธุดงค์ไปภาคเหนือ เพื่อที่จะไปนมัสการรอยพระพุทธบาทสี่รอย ที่เมืองเชียงตุง ประเทศพม่า ท่านเดินหลงป่าไม่ได้ฉันอะไรเลย อยู่เป็นเวลาเจ็ดวัน จนรุ่งเช้าวันที่แปด มีช้างป่านำหัวบัว และอ้อยมาถวายท่าน ไม่ทราบว่าเป็นเทวดา หรือเทวานุภาพดลใจให้ช้างนำมาถวาย ท่านจึงนำหัวบัว ต้มกับน้ำอ้อยฉัน และช้างยังเดินนำทางออกไป จนพบกับบ้านของชาวบ้านป่า ท่านเล่าว่าท่านเดินธุดงค์อยู่ในป่าแห่งหนึ่งทางภาคเหนือพบชายหญิงกำลังกินอะไรกันอยู่ท่านจึงเดินเข้าไปถามว่าทำอะไรกันอยู่หรือทั้งสองก็ตอบหลวงปู่ศรีว่ากำลังกินยาอายุวัฒนะกันอยู่แต่หลวงพ่อมาช้าไป ยาหมดเสียแล้วจะมีเหลืออยู่ก็ตามใบไม้เท่านั้นเองและทั้งสองคนก็เก็บยาที่ติดอยู่ตามใบไม้ให้ท่านฉันซึ่งมีอยู่เล็กน้อยเท่านั้นท่านบอกว่าที่ท่านมีอายุยืนก็เพราะยานี่แหละและยานี้ยังทำให้ท่านมีร่างกายที่แข็งแรง ไม่หลงลืมเหมือนคนแก่โดยทั่วๆไป ในการออกธุดงค์ของหลวงปู่ศรีนั้นหลานชายของท่านคนหนึ่งเคยออกติดตามท่านไปด้วยได้เล่าให้ฟังว่า ขณะนั้นหลานชายยังเป็นสามเณรอยู่ได้ติดตามหลวงปู่ศรีไปนมัสการพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีค้างคืนที่พระพุทธบาทอยู่หนึ่งคืนพอรุ่งเช้าฉันอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงปู่ศรีก็พาออกเดินทางกลับมายังตาคีทันทีโดยหลวงปู่ศรีบังคับให้ผู้ที่เป็นหลานนั้น เดินออกหน้าตลอดเวลาหลวงปู่ศรีจะเป็นคนเดินท้าย ปรากฏว่ามาถึงตาคลีนั้นเป็นเวลาฉันอาหารเพลพอดีซึ่งระยะทางจากพระพุทธบาทสระบุรีมาถึงตาคลีที่จังหวัดนครสวรรค์นั้น ให้เดินเก่งอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะเดินถึงได้ภายในไม่ถึงครึ่งวันแต่หลวงปู่ศรีพาเดินมาได้ ในระหว่างทางที่เดินธุดงค์อยู่ทางภาคเหนือและภาคอีสานนั้นหลวงปู่ศรีท่านได้รู้จักกับพระเกจิอาจารย์ดังมากมายอาทิเช่นหลวงปู่แหวนสุจินโนแห่งวัดดอยแม่ปังเพราะมีคนจากตาคลีขึ้นไปกราบหลวงปู่แหวนแล้วหลวงปู่แหวนพูดถึงหลวงปู่ศรีให้เขาเหล่านั้นฟังพ่อค้าในตลาดตาคีชวนพวกสี่คนขึ้นไปกราบหลวงปู่แหวนเพื่อขอวัตถุมงคลแต่หลวงปู่แหวนไม่ยอมให้ โดยหลวงปู่แหวนได้บอกกับคนทั้งสี่ว่าที่มากันนั่นดีๆไม่เอากันมาเอากันถึงที่นี่ทั้งหมดจึงถามหลวงปู่แหวนว่าที่หลวงปู่พูดถึงเนี่ย หลวงพ่ออะไรครับหลวงปู่แหวนจึงตอบว่าในคอพวกเองก็ยังคล้องกันมาเลยปรากฏว่าทั้งสี่คนที่ไปในครั้งนั้น คล้องพระเพียงคนเดียวและพระที่คล้องไปคือเหรียญหลวงปู่ศรี เมื่อทั้งหมดกลับมาถึงตาคลีก็พากันมาที่วัดเช่าเหรียญหลวงปู่ศรีกันเป็นการใหญ่ ก่อนที่หลวงปู่ศรีจะมาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาคอำเภอตาคลีนั้นหลวงปู่ศรีท่านอยู่ที่วัดหนองลมผุกอำเภอโนนสังจังหวัดอุดรธานีในปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยสิบสอง พระครูนิวิตปริยติคุณพร้อมด้วยชาวบ้านได้พากันไปนิมนต์หลวงปู่ศรีให้มาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาคเพื่อช่วยสร้างวัดให้เจริญซึ่งขณะนั้นมีเพียงกุฏิเก่าๆเพียงสองสามหลังเท่านั้น หลวงปู่ศรีท่านก็เต็มใจมาเนื่องด้วยเพราะท่านเคยอยู่ในแถวนี้มาก่อนในวันที่คณะผู้ที่จะไปนิมนต์หลวงปู่ศรีจะมาถึงนั้น หลวงปู่ศรีท่านทราบล่วงหน้าแล้วว่าจะมีคนไปนิมนต์ท่านท่านก็เก็บของใช้ที่จำเป็นรอเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว และสั่งที่วัดหนองลมผุกว่า วันนี้จะมีคนมารับให้ไปอยู่ที่ตาคลีเพื่อช่วยสร้างวัดซึ่งก็เป็นไปตามที่ท่านบอกไว้ทุกประการ ในระยะแรกที่หลวงปู่ศรีมาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาคนั้นท่านจำพรรษาอยู่ที่กุฏิไม้หลังเล็กๆหน้าปากทางขึ้นถ้ำปัจจุบันนั้นได้รื้อไปแล้วในขณะนั้นคนในตลาดตาคียังไม่ค่อยจะมีใครรู้จักหลวงปู่ศรี และท่านก็ไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์อันใดให้ใครได้รู้ในวันหนึ่งวันหนึ่ง ท่านจะนั่งตะบันหมากฉัน การฉันหมากของท่านนั้นก็ไม่เหมือนใครเพราะท่านไม่ได้ฉันเปลือกไม้ที่มีขายตามท้องตลาดโดยทั่วไป หลวงปู่ศรีท่านจะฉันแก่นไม้คูนแดงซึ่งจะมีคนตัดมาถวายตลอด ท่านจะนำมาฟั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำลงตำให้ละเอียดแล้วจึงฉันหมากแทนเปลือกไม้ ในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม มีคนได้ทราบข่าวว่ามีพระเป็นหลวงปู่แก่ๆมาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาคจึงชักชวนกันมาหาเพื่อจุดประสงค์ไม่ใช่ต้องการเครื่องรางของขลังแต่อย่างใดแต่เพราะว่าต้องการจะหาเลขเด็ดเพราะหนึ่งในพวกเขารู้มาว่าหลวงปู่รูปนี้ได้ให้หวยได้อย่างแม่นยำ ในวันแรกที่มาหาหลวงปู่ก็ไม่ได้แจกอะไรให้แต่บอกใบ้หวยให้ ซึ่งหวยก็ออกมาตามที่ท่านบอกนับตั้งแต่บัดนั้นมาพวกเขาเหล่านั้นก็ไปหาหลวงปู่ศรีเป็นประจำมีอยู่ครั้งหนึ่งพวกเขาเหล่านั้นเห็นหลวงปู่ศรีมีอารมณ์ดีจึงถามหลวงปู่ศรีว่ามีของดีอะไรบ้าง เขาอยากจะได้เอาไว้ป้องกันตัวหลวงปู่ศรีในขณะนั้นท่านกำลังกินหมากอยู่ก็คายชานหมากออกมาใส่ผ้าเหลืองที่ท่านใช้ทำเป็นผ้าคีริ้วและผูกส่งให้พวกเขาและบอกว่าห้ามแก้ออกนะ หลวงปู่ศรีท่านยังบอกอีกว่าหากใครเขาอยากยิงมึงมึงก็ถ่างก้นให้มันยิงเลยสามวันสามคืนก็ไม่ถูกมึงคำพูดอันนี้มีนัยยะคือคนที่เขามีของขลังหรือสักยันต์กินว่านที่ว่าหนังเหนียวตีไม่แตกนั้นถ้าจะฆ่าเอาชีวิตกันก็จะต้องใช้ไม้ลวกทะลวงก้นเหมือนในเรื่องขุนช้างขุนแผนที่แสนตีเพชรกล้าแม่ทัพเชียงใหม่ฆ่าฟันเท่าไหร่ก็ไม่ตายจนขุนแผนต้องเอาหวายทะลวงก้นจึงถึงแก่ความตาย หลวงปู่ศรีท่านมีความมั่นใจมากในการอธิษฐานจิตของท่านถึงแม้ตอนที่ใช้ของของท่านจะโดนยิงที่จุดตายจุดสำคัญก็ตามท่านรับรองว่าปลอดภัยเมื่อเขาเหล่านั้นได้รับไปก็ไม่ค่อยเชื่อในคำกล่าวของหลวงปู่ศรีเท่าไหร่นักพอกลับถึงบ้านแล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนถึงเรื่องนี้ขณะนั้นมีพ่อค้าวัวควายเป็นชาวป่าทานอยู่ในตาคลีนั่งฟังอยู่ด้วย ซึ่งเขาบอกว่าเขาอยากจะลองยิงดู ชายหนุ่มเหล่านั้น จึงมอบชานหมากของหลวงปู่ศรีให้เขาไปเขานำไปคล้องคอไก่แล้วยิงปืนใส่ในระยะห่างราวหนึ่งวาเศษเท่านั้นเขายิงหมดไปหกนัดไม่เคยถูกไก่เลยสักนัดเดียวทั้งๆที่เขาก็เป็นคนที่ยิงปืนได้อย่างแม่นยำคนหนึ่งนับแต่นั้นมา คนเหล่านั้นก็เชื่อถือในชานหมากของหลวงปู่ศรีเป็นอันมากหลังจากที่ชาวป่าทานยิงไก่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เศษได้มีนายทหารอากาศกองบินสี่ชื่อเรืออากาศโทคันชิตบัวอำไพ ได้มาคุยกับคนเหล่านั้นถึงเรื่องชานหมากของหลวงปู่ศรีในลักษณะที่ท่านไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ที่จะยิงไม่ถูกชายหนุ่มเหล่านั้นก็มอบชานหมากที่มีอยู่ให้ไปหนึ่งก้อนเพื่อที่จะให้ไปทดลอง เที่ยงวันรุ่งขึ้น เรืออากาศโทคันชิตได้มาหาชายหนุ่มเหล่านั้นถึงที่บ้านพร้อมกับเพื่อนในทหารอากาศอีก ห้าถึงหก คนโดยขอให้เจ้าของชานหมากช่วยพาไปวัดหน่อยต้องการที่จะได้ชานหมากอีกพร้อมทั้งเล่าให้ฟังว่าไม่ได้รับชานหมากไปจากพวกเขาแล้วจึงนำไปทดลองยิงดู โดยนำไปคล้องคอเป็ดแล้วยิง แต่ยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ถูกใช้ปืนถึงสี่กระบอกและคนยิงก็เป็นมือปืนของกองบินทั้งนั้น ครั้นนำเป็ดออกแล้วเอาก้อนหินไปวางแทน ยิงจนก้อนหินกระเด็นเลยแต่ยิงเป็ดเท่าไหร่ก็ไม่ถูกเป็นที่มหัศจรรย์ใจมาก จึงพาเพื่อนนายทหารที่อยู่ในเหตุการณ์มาหาเจ้าของชานหมากเพื่อให้ช่วยพาไปหาหลวงปู่ศรีซึ่งเขาเหล่านั้นก็พากันไปพบหลวงปู่ศรี และก็ได้ชานหมากกันมาทุกคน ส่วนก้อนที่นำไปทดลองยิงเป็ดนั้น เรืออากาศโทคานชิตได้นำไปเลี่ยมทองคล้องอยู่จนถึงทุกวันนี้หลังจากนั้นนายทหารอากาศกองบินสี่ตาคีต่างก็หลั่งไหลมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศรีอย่างมากมายสถานีวิทยุกระจายเสียงทหารอากาศกองบินสี่ก็ออกอากาศเรื่องของหลวงปู่ศรีทุกวันทำให้หลวงปู่ศรีเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปและใครๆก็อยากจะได้ชานหมากและวัตถุมงคลของหลวงปู่ศรีทำให้หลวงปู่ศรีต้องเคี้ยวหมากแจกทั้งวัน ย้อนหลังกลับไปเมื่อคราวที่หลวงปู่ศรีขณะที่อยู่ถ้ำเขาไม้เสียบนั้นท่านพยายามฝึกสมาธิจิตจนมีความกล้าแข็งพอสมควรแล้วแสดงว่าท่านพอมีพื้นฐาน ด้านคาถาอาคมและฝึกจิตมาตั้งแต่สมัยที่เป็นฆราวาส ท่านก็ได้เริ่มออกธุดงค์สู่สถานที่ต่างๆพร้อมเสาะหาอาจารย์ที่เก่งกล้าในทางเวทวิทยาคมเพื่อศึกษาเล่าเรียน โดยเดินขึ้นทางภาคเหนือ บางก็อีสานบางครั้งก็เข้าประเทศลาวท่านเคยเดินธุดงค์จากพม่าเข้าไปประเทศอินเดียถึงสองครั้งท่านเคยหลงอยู่ในป่าดงดิบแถบประเทศพม่าอยู่หลายวันโดยไม่ได้ฉันอาหารเลยจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ด้วยสมาธิจิตที่แก่กล้าวันหนึ่งหลวงปู่ศรีก็เดินทางมาพบกับชาวบ้านสองคนผัวเมียที่กลางป่าสองผัวเมียนั้นบอกกับท่านว่าแถวนี้ไม่มีบ้านผู้คนอยู่เลยสักหลังเดียวอีกทั้งเสือสางช้างป่าก็ชุกชุมมีคนหลงป่าตายในป่าแถบนี้มาหลายรายแล้วพร้อมทั้งมอบยาให้ท่านหนึ่งเม็ดบอกว่าเป็นยาสมุนไพร ปรุงจากรากไม้หลายชนิดเมื่อฉันแล้วจะทำให้มีอายุยืนร่างกายแข็งแรงและทำให้ไม่หิวข้าวหิวน้ำเมื่อท่านลองฉันดูก็เป็นจริงดังที่สองผัวเมียบอกจึงคิดจะขอบใจแต่ปรากฏว่าสองผัวเมียได้หายไปแล้วจึงรู้ว่าที่แท้แล้วเป็นเทวดามามอบยาทิพย์ให้ท่านนั่นเอง เพราะแถบนั้นไม่มีบ้านคนซึ่งจากยาที่ท่านฉันเองนี่กระมังท่านจึงมีอายุยืนยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปี เมื่อพบกับเทวดาแล้วท่านก็เดินทางออกจากป่าลึกไม่นานก็พบกับช้างป่าโขงใหญ่ท่าทางดุร้าย แต่แปลกที่ช้างทั้งหมดนั้นคุกเข่าชูงวงแสดงความเคารพหลวงปู่ศรีเป็นอันอัศจรรย์ยิ่งท่านจึงขึ้นขี่คอช้างจ่าฝูงให้มันพาออกจากป่าไปส่งที่ชายแดนพม่า ชาวบ้านป่าเห็นเข้าก็ตกอกตกใจกันใหญ่ถามว่าเพราะเหตุใดช้างป่าจึงไม่ทำร้ายเพราะช้างป่าโขงนี้ปกติหากพบคนไม่ว่าชาวบ้านหรือพระธุดงค์มักจะเหยียบจนตาย แต่มันไม่ทำอะไรหลวงปู่ศรีทั้งยังพากันมาส่งถึงชายป่าท่านก็ไม่ว่าอะไรหัวเราะหึ่ๆแล้วเดินจากไปโดยไม่พูดอะไร ราวหนึ่งมีชาวบ้านตาคลีเดินทางไปกราบนมัสการหลวงปู่แหวนที่วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่พอหลวงปู่แหวนรู้ว่ามาจากตาคลีท่านก็ไล่ให้กลับบอกว่ามีเพชรอยู่ในบ้านยังไม่รู้จักอีกหลวงปู่ศรีน่ะเป็นอาจารย์ของฉันเองฉันจะเก่งกว่าท่านได้อย่างไร ชาวบ้านกลุ่มนั้นก็เดินทางกลับมาตาคลีมากราบหลวงปู่ศรีถามถึงเรื่องราวว่าจริงเท็จประการใดหลวงปู่ศรีเล่าว่าหลวงปู่แหวนนั้นมาฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านนานแล้วก่อนที่จะเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นโดยท่านพบกับหลวงปู่แหวนที่จังหวัดเลยขณะนั้นหลวงปู่แหวนยังเป็นพระหนุ่มๆอยู่ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากับหลวงปู่ศรีมีความสนิทสนมกันมากบางครั้งหลวงปู่ศรีจะมาจำพรรษาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าและแลกเปลี่ยนวิชาบางอย่างกันวิชาของทั้งสองท่านจะมีลักษณะคล้ายๆกันเช่นการย่นระยะทางการเสกใบไม้ หลวงปู่สุขมีอายุมากกว่าหลวงปู่ศรีประมาณสองปีฉะนั้นหลวงปู่ศรีจึงมักเรียกหลวงปู่สุขว่าหลวงพี่หลวงปู่ศรีเล่าให้ศิษย์ฟังว่าในวันออกพรรษาท่านมักจะออกจากวัดที่ท่านจำพรรษาอยู่เพื่อธุดงค์ต่อไปที่อื่นๆในคราวที่จำพรรษาอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านั้นหลังจากออกพรรษาแล้วหลายวันท่านก็คิดว่าจะเดินธุดงค์ต่อไปแต่หลวงปู่สุขขอให้ท่านนั้นรั้งอยู่วัดก่อน รอให้ท่านกลับมาแล้วค่อยไป แต่ท่านอาจจะเห็นว่าเลยกำหนดมาหลายวันแล้วพอหลวงปู่สุขออกบิณฑบาตท่านก็เก็บของแล้วออกเดินทางทันทีไม่อยู่ตามคำขอเมื่อหลวงปู่สุขกลับมาจากบิณฑบาตถามพระเณรในวัดก็รู้ว่าหลวงปู่ศรีนั้นไปแล้วท่านจึงสั่งให้พระเณรฉันข้าวไปก่อนแต่ให้ฉันรอท่านด้วยแล้วหลวงปู่สุขก็เข้ากุฏิหอบเอาคัมภีร์ไสยศาสตร์สามเล่มตามหลวงปู่ศรีไปปรากฏว่าไปทันกันที่ตำบลตาคลี จึงมอบคัมภีร์สามเล่มให้หลวงปู่ศรีแล้วจึงกลับมายังวัดปรากฏว่าพระเณรที่วัดเพิ่งฉันข้าวได้ไม่กี่คำเท่านั้นซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะระยะทางจากวัดปากคลองมะขามเฒ่าไปอำเภอตาคลีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรนั่งรถยนต์ยังต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงแสดงว่าหลวงปู่สุขใช้วิชาย่นระยะทาง พวกลูกศิษย์ก็ถามหลวงปู่ศรีว่า ชั่วเวลาที่หลวงปู่สุขไปบิณฑบาตหลวงปู่ศรีเดินทางจากวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาถึงตาคีได้อย่างไรท่านนั่งนิ่งไม่ตอบแล้วล้มตัวลงนอนทันทีลูกศิษย์เลยไม่กล้าซักต่อ หลวงปู่ศรีท่านเดินธุดงค์ไปหลายจังหวัดหลายประเทศเกือบตลอดระยะเวลาที่ท่านบวชจนท่านอายุได้ประมาณเก้าสิบปีครั้งสุดท้ายท่านไปสร้างวัดหนองลมผุกอำเภอโนนสังจังหวัดอุดรธานีท่านพระครูนิวิตปริยติคุณจึงไปนิมนต์ท่านลงมาช่วยสร้างวัดเขาถ้ำบุญนาคซึ่งตอนนั้นยังเป็นสำนักสงฆ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพ พันห้าร้อยสิบสอง หลวงปู่ศรีท่านเป็นพระที่ไม่สะสมไม่ยึดติดในความสะดวกสบายท่านอยู่ในกุฏิไม้เก่าๆหลังเล็กๆท่านพระครูเจ้าวาดจะสร้างกุฏิใหม่ให้แต่ท่านไม่ชอบบอกว่าจะไม่ไปอยู่พอช่างก่ออิฐเสร็จจะฉาบปูนปรากฏว่าตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงยังฉาบปูนไม่ติดจนต้องเลิกพระรักซึ่งเป็นพระอุปถากของหลวงปู่ศรีจึงไปกราบเรียนหลวงปู่ศรีว่าทำไมไปแกล้งช่างปูนหลวงปู่ศรีท่านว่าท่านไม่ได้แกล้งเพียงแต่ว่าท่านไม่อยากอยู่กุฏิใหม่ พระลักษณ์จึงบอกว่าหากหลวงปู่ไม่อยากอยู่ก็ไม่เป็นไร ให้ช่างปูนเขาสร้างให้เสร็จเถอะหลวงปู่ศรีจึงบอกให้ช่างมาทำใหม่และทำเสร็จในวันนั้นแต่ท่านก็ไม่เคยใช้เลยจนท่านมรณภาพแล้วจึงนำร่างของท่านมาบรรจุในโลงแก้วแล้วประดิษฐานไว้ที่กุฏินี้